ฝันกับฝันว่า ได้นอนเกียกเลียดก็ยังว่ายังเป็นอีหยังบุความฝัน
อืม
ปัดโธ่
FC
เอ้า
ลัทธิบางคนว่าได้เลขโอ้ได้เงินหลายดิ
พระเจ้าได้เงินดิ พระเจ้าได้เงินลางคน
โชคดีดิ
ลางคนก็พยานให้ออกจากคิง
มันแล้วแต่ว่ามันสิเป็นจังไดซั่นเดะ สอนให้ผัวฟังนู้นเป็นอีหยังล่ะบัดนี้ว่าซั่น
อืม แล้วว่าจังไดล่ะ
สิถูกเลขคือสิเสียเงินว่าซั่นแล้ว <laughs>
แล้ววางไดล่ะพ่อบ้าน
ว่าฝันกับฝันกับฝันก็ได้ตัวเดียวกันละ
เออเออ
นอนเกียกจุงซั่นล่ะ
บ่ได้เงินก็
เสียเงินเท่าตัวตี
เสียเงินทอนตัว
บ่เคยฝันจังซี่จักเที่ย
สองอย่าง
แต่ว่าแม่ตีก็บ่เคยฝันจังซี่จักเที่ยเดะ
เรียกเลขกันแหล้วเจ้า
ก็สิรู้งวดนี้ล่ะ
นั่นแล้ว
คันฝันแบบนี้สิได้จำไว้ทั้งรถแล้ว
ฝันแล้วก็ไปกับผัวคือเก่าล่ะ FC
อืม
จ้ะ
ไปกับผัว ผัวกับฝันผัวก็ไปเพราะผัวเมียกับแล่นนำก้นผัวไปจังซั่นแหล้วว่าซั่น
อืม
<laughs> ปตีใส่เลขตัวเดียวกันเลย FC บัดนี้64 ว่าซั่นความฝัน
ค่ะ
น่ะ
64
ดีแล้วบ่นี่บ่ต้องสอนแม่นบ่ความฝัน
ตีเลย ตีเลยเด้
บ่ต้องถามว่าฝันว่าจังไดแม่นบ่
ตีเลยเด้ก็ฝันว่าจังซี่แหล้ว
<laughs>
คือก็เป็นผู้ผัวก็ฝันว่าได้ไปนอนนำกันกับผู้หญิงกันเออไปฝันอยู่ฝันกินแหละเจ้าก็เลยวาจั่งซี่แหละ
อืม
ไหว้แล้ว
อืม
แต่มันฝันอยู่ฝันกินนั่นแหละเจ้าก็เลยวาจั่งซี่ละ
จ้า
ผู้ชายกับผู้หญิงมันสิเป็นหยังเนาะ
หก
ก็เป็น 45 46
นี่ อืม
หกกับสี่
กันสิ นั่นแหล้ว
ห้ากับสี่เท่านั้น
แม่นก็ตีใส่ซิว่า64แหล้ว
จ้า
มันก็เข้าความฝันอีกนะฝันมันขึ้นบ้านกับฝันว่า ไปซับหัวนายจอง เอากำปั้นนี่ไปเขกหัวจังซี่
อืม
ไปเขกหัวนายจองเลขบ้านนายจองก็64 แต่ว่า
จอง จองที่เพิ่นตายนะบ่
จ้าแต่ว่าคันสิตีใส่ติดศูนย์ก็เป็น70แล้ว
แม่น
64กับ70แล้ว
อืม
เอาบนความฝันหลายนอนหลายฝันหลายคืนเนาะ
ค่ะเอามองที่จำได้เด็ดๆเลย
เอามองที่ จำได้เด็ดๆนี่มันก็เป็นความฝันนี่ก็เป็น64ก็เป็น 70นี่ล่ะ
อืม ค่ะ
บัดนี้มาถามตะขันว่าตะขันว่าซั่นข่อยฝันว่าเจ้าเอาเงินมาให้ว่าซั่น ตีไว้ที่ความฝันสามคู่
จ้า
เอาเงินมาให้แบ่งซ่าห่วย เป็นปึกเป็นปึกอยู่พี่แล้ว FC เป็นปึกเป็นปึกอยู่แนบแนบกันไว้ ลูกไส้เราแล้วแบ่งออกเป็นสามกล่อง
อืม
แบ่งออกเป็นสามกล่อง ให้หน้านี่กล่องหนึ่ง หารสามหนนะ
อืม
สามกล่อง เมื่อสิเป็น สามหาบ่ FC ไม่ตีไว้ดอกความฝันน่ะ
สามกล่อง
สามกล่องมือเป็นหานี่เวลา
อืม
มือเป็นหา
ก็ 39ติ
กล่องมันสิเป็นเก้าบ่ก็เป็นได้39นะ 39 ก็
<laughs> เป็นได้จ้ะ
ปล่อยออกมาแล้วเด้ล่ะเลขคำนวณตรงกันอยู่
เจ้
เลขคำนวณน่ะมี 39ก็มีอยู่
อืม
บ้านนี้ก็เลขบ้านตะขันนั่นก็ 70ฝันเห็นนายจองก็จองมันก็เป็นจอจานก็เป็น
อืม
อืม
7จองก็ตายไปแล้วก็เป็น
เป็นจูน
70เป็นศูนย์คือเก่านะ
อืม
<laughs>
มาทั้งที่จองก็
นั่น
64สี่ไหม
อืม
เอา
มันได้ถามตะขันตะขันได้เลขตัวใดสันจะเครื่องเงินไม่ค่อยหลายแท้ว่าสั่นผู้พี่อายนี่ว่าเนาะ
จ้ะ
อืม
ถามเราเมื่อวาน บัดนี้เราเลยว่าได้เลข83ฝันเกี่ยวเล่านะ
จ้า ค่ะ
แล้วว่า เลขมี8นี่งวดนี้มัก83ระวางสิแหละ ผู้ว่าเซียนหอยหลวงหั่นล่ะ
จ้า
FC เราเป็นเซียนหอยหลวงตะกี้ล่ะที่ผ่านมาล่ะ
อืม
แต่ว่ามันก็เข้าตัว มันมีสามฝันเนาะ สามฝันก็มี ไม่ตีก็ตีใส่53 70 64 83นี่ล่ะ
จ้า เอาฝันก่อนบ่เอาเทั้งฝันเทั้งคำนวณแม่นบ่
เลขสี่หาง แต่ว่า FC นี่แต่ว่าแม่ตีนี่คันแม่ FC บ่มักนี่สิเอาฝันให้เอาเลขคำนวณเอาแต่ฝันก็ได้เอาเลขคำนวณให้ก็เอาสิแม่
แล้วแต่แม่ตีแล้ว
แต่ว่าก็ถือว่า นี่แหล้วเลข
นี่บ่เอาอยู่ในนี่หมดแม่นบ่
นั่นแล้ว
มีเลขตารางพร้อมแม่นบ่
<coughs> เลขตาราง
เลขในตาราง
เขียน
เลขตารางนี่บ่พลาดจักเที่ยดิ
แม่น
บ่พลาดจักเที่ยพี่แต่ว่าเขาจับบ่ถูก ให้ FC ฟังเอาโลดนะ เขียนเอาโลด นั่นล่ะเอาที่นั่นล่ะ
ในตารางก็มี64ตัวนี้แม่ตี
มีก็ยังว่า
ให้เราอ่านให้เราอ่าน
ตารางก็มี 64เอา
อ่านให้ฟังแหน่แม่ตี
อ่าน
มาเอาอ่านเอาบ่เอามา
ให้ FC เพิ่นฟังไปนำ จดไปพร้อม
FC จดตามจดพร้อมกันเลย
อืม
เอาเลขตารางเด้อ
ในตาร
FC
จ้า
เลขวันนี้เด่น เก้า
เด่นเก้า
เด่นเก้ารองหนึ่ง ความฝันกับฝันวางเสร็จเลย FC
เด่นเก้า
แม่ตีก็เฮ็ดไว้ให้แล้วได้10หาง ทั้งฝันทั้งอันนั้นอยู่น้ำกันแหละแต่ว่า70บ่มีแต่ว่าในตารางมี70
อืม
แม่น
นะ
เด่นเก้ารองหนึ่งแม่นบ่เลขเด่น
จ้า จ้าเด่นเก้ารองหนึ่ง เพอเผลอบางหนึ่งนี่สิมาทั้งบนทั้งล่างเหมือนผู้เก่ามันมาแห้งดิ เก่า
ค่ะ
จับคู่
จับคู่เขียน
จับคู่
FC สิเมียบ้านหมด
จับคู่ตัวใดบ้างนี่แม่ตี
92
ใกล้ปีใหม่แล้วเพิ่นเดินทาง
92
93
93
67
67
69
69
50
50
60
60
30
30
40
40
41
41
31
31
เลขสามตัวไก่ เลขสามตัวไก่หกหางหมดดิ FC
จ้า
ซื้อไว้ตัวละ4 บาท5 บาท <laughs> หามันถือ603
603
440
440
5453
453
997
997
353
353
235
235
ตัวมักตัวชอบกะ603
มักชอบ603
997
997
353
353
นี่แหละตัวมักตัวชอบ
จ้ะสองตัวได้บาทนี่แม่ตี
สองตัวกะวงกลมไว้92
92
93
93
67
67
69
69
50
50
60
60
30
30
ดอกจันบัดนี้
ดอกจัน
ดอกจันนี่ให้สี่หางคือเก่าเลยสิ92
92
93
93
67
67
30
30
ก็ให้สี่หางคือเก่าเลยจ้ะ
งบหน่อยแม่นบ่นี่
ต่างงบหน่อยทุนหน่อย
จ้ะ
อืม
มันนี่กะงบหน่อยอีหลีอีหลอบัดนี้ให้สองหางงบหน่อย
หน่อย หน่อยอีหลีรอจักดาว จักดอก
ดอกจัน92ดอกจัน
92
93ดอกจัน
93
ตัวเดียวโคโล92นะจ๊ะ
โคโลเอาเพิ่มไปอีก5 ดาว
จ้ะ
คือโรงแรม5 ดาวรถ
จ้ะ <laughs> ไม่ตีมักเลยเลขตัวนี้
มันมากเด้ อืม
วันเห็นยายเฒ่าอันเด้ยายเฒ่าหัวมาหาดินี่
อืม
ยายเฒ่าหัวมาหา เรียกว่ายายเฒ่ากับ92เด้เฮียนกำนันเด้
จ้า
มันดีใจมันสิได้กองบุญนะ
โอ้
ปล่อยไปแล้วแต่โดนละดิเลขตัวนี้นะ
จ้า
เลขออกปั๊บกับฝันแล้วเนาะมื้อนั้นนะ เลขบ้านแล้วก็ 92จ้า
โอ้ที่เพิ่นเฮ็ดบุญ อยู่ปันแดงนะแม่นบ่
จ้า ปล่อยไปแล้วเท่านึงก็นี่ไม่แต่
มีแต่มาเน้นย้ำเท่านั้น
มาเน้ นย้ำ มาเน้น
โค้งสุดท้าย
ย้ำให้ก็เลขตัวเก่าเก่าแหละแม่รัด
ค่ะ
แต่ว่ามันก็เพิ่มมาอยู่แต่ก่อนนี่ปล่อยให้สองหางบอกก็เลยมาเพิ่มอีก เลขสามตัว เลข353บนอย่างนี้ฝันว่าผู้เฒ่าขี้เลี่ยให้เบิ่ง
อืม
ผู้เฒ่าขี้เลี่ยให้ ขี้เลี่ยให้แล้วบัดนี้เลขทำนายเลี่ยนว่า โอ้ความฝันนี่ความฝันดีสิมีโชคมีลาภถือเลขถือหวยเว้าไปจังซี่ละอ่านเบิ่งน่ะ
อืม
อืม
บัดนี้เลขทำนายเลี่ยนเอาเลยเป็น53กับ353กับ
อืม
235เลขสามตัว เลขความฝันเลขทำนายความฝันนะ
อ่ะโชว์ตัวเลขเลย
แล้วก็เลยเอามาลง
อืม
แบบไป
เดี๋ยว ยาวเดียว
มันออกท่วมกันเนาะ
ออกท่วมกัน
ออกเล่าก็ออกเมื่อวันที่16 คือกัน
ออกท่วมกันคักแน่
จ้า
ว่าเป็นหยังดอกมันคนละเวลาอยู่
คนละเวลาอันนี้อัน
ได้โศกสองสั้นคือเก่าแล้ว FC เอ้ย
โชคสองสั้นละติคืองวดอัน
เนี่ย
อีหยังก็ล่ะงวด62เด้สุดนั่น
อืม
รุ่น62กัน ตอนบ่าย3 โมงล่ะ แม่ตีก็ปล่อยถึก 62ยังมันแรงมากก็มาถึก
อ่ะ
หาหนึ่งบอกคือหาหยังงวดน่ะ FC แม่ตีจำได้อยู่
อ่ะแม่ตี
โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทย
โค้งสุดท้ายรัฐบาลไทยแม่ตีเด้อพี่น้องนี่ นะครับ
ก็
ถูกต้องบ่
ถือว่าบ่หลายตัวดอกเนาะ
บ่หลายหรอก อ่ะ
พี่น้องแคปหน้าจอทันทีเลยนะครับ
มากกระจัดคัดกับผ่านหลาย FC อันว่ามันหลายตัวนี่ก็ เบิ่งเอาเด้อ FC เอ้ยเงินก็อยู่ในกระเป๋า FC นั่นล่ะ
ความหลายตัวก็เรียกเอาตัวตัวมักกันละ
<laughs> เรียกเอาแต่ตัวมัก FC นั่นล่ะ
เอาแต่ตัวงบหน่อยอยู่ในวงกลมแม่นบ่แม่ตี
จ้า แม่ตีก็ว่ามันหลายตัวแม่ตีก็วงกลมให้อยู่ตัวมักตัวชอบ
ตัว5 ดาว3 ดาว2 ดาว1 ดาวมีหมดพี่น้องเลือกเอานะครับอยู่ในหันละ แคปหน้าจอแล้วไปตีเบิ้งพี่น้อง หมายคือว่า
ซูมแน่
ตีเองซั่น <laughs> ซูมเบิ้ง
สิว่า
เพราะมันคนลาวเนาะใกล้แต่ฟังลาวโพด
อย่าตีหมดเลยตี สิว่าแต่ เมื่อนั้นหัวขวนเวลาเว้าผิดอยู่ที่มื้อนั้น วันโดนพ่อยก็ว่าเว้าผิดน้ำกลอีกที่มัน ก็สิได้หัว
ตัวแตดนะบ่
เออ
ตัวแตดหัว
หัวขวนกันเลยตายไว้ ไม่ตีก็เป็นบ้าหัวอยู่ผู้เดียวยายถามว่า
เอาซูมเบิงซูมเบิงพี่น้องบ่ต้องไปตีเบิงดอก
หัวอีหยังล่ะแล้วว่า
ซูมเบิงเอาซูมเบิงเอานะครับ ภาษาฟัง พุ่นเพิ่นสิว่าตีนะ เพียนบ้านเพิ่นสิว่าตีฟังเฮาก็สิว่าซูม
ก็ตีคักตีแนวเนาะเจ้าก็ได้
บ่เป็นหยังดอกนะครับ
อ่ะตัวมักตัวชอบตัวใดก็แม่ตีทุนหน่อยงบหน่อยนะ
ภาษาอีสาน
กัน92 92 93กับ30แหละจ้ะ67อย่าลืมเด้อเลขพศเด้อ
จ้าส่งท้ายปีเก่า
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่67นะ
แม่น ต่อยได้บ่บ่นี่ <laughs> ต่อยได้บ่นี่
ย่านต่อยบ่ได้โย 67 68
ย่านต้อยบ่ได้อยู่
เออ
คันต้อยบ่ได้ก็เอา91เด้อ FC
อืม
คันต้อย67บ่ได้ก็เอา91เด้อ
แน่
หรือ 97บ่นี่97นำเด้อ
91 เออเอาอยู่ใน
ต้อยบ่ได้
นี่เฮาคือบ่มี
มันบ่มีแล้ว97กันเว้าไปมันสิหลายตัวโพดเด้
เอาเลขพ่อสอใหม่พ่อสอเก่า
ให้ FC ฟังเอามันตีลังกา
เออเออ
ฟังเอา
กลับเด้อ FC
อืม
ซื้อบ่ได้ให้ซื้อ ฟังแม่ตีเว้าเด้อแต่ว่าแม่ตีบ่ได้เฮ็ดให้ให้ซื้อ97เด้อ ก็มีอยู่เลข3ตัวบ่แม่นบ่
เก้าเก้า
997มีอยู่บ่แม่นบ่
เก้าเก้าเจ็ดมีอยู่
นั่นแล้วบ่ได้ตัดให้เด้อ FC
จักได้มาแต่ไสเนาะเป่าเก้าเก้าเก้าเขียดครับ <laughs>
จากคำนวณแต่ใส่แล้วมันได้คำนวณได้เป็นจั่งซั้นเนาะ
เพิ่นคำนวณเด้
อืม
เลขในตารางคือกันนี้พี่น้อง
คำ
FC อย่าเผลอเด้อในตารางแม่ตีนี่ก็
โอ้ยในตารางนี่ออกงวดที่ผ่านมานี่ก็ถูกตลอดเนาะแต่
แม่นมากๆเด้
อืม
ว่าจับคู่ให้บ่ถูก
จับวินในหันถูกรถ
คันวินในหันถูกอีหลี
จ้ะ